Japan เจใจวันที่หนึ่งมาแล้วนะคะทริปนี้นะคะเราเดินทางกันช่วงเวลาห้าทุ่มนะคะถึงญี่ปุ่นประมาณเจ็ดโมงนิดๆค่ะลูกชายของเรานะคะก็ยังหลับอยู่บนรถเข็นแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะเข้าประเทศญี่ปุ่นใช้แค่ Visit Japan เท่านั้นอ๋อพาสปอร์ตนี่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนมาถึงแล้วเข้าห้องน้ำก็ประทับใจเลยค่ะเพราะว่ามีที่นั่งสำหรับเด็กด้วยหลังจากผ่านตมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มารับ เจ อาร์ โตเกียว Y Pass ค่ะเราซื้อตั๋วผ่าน เจ อาร์ East มาแล้วนะคะแล้วก็ booking ตั๋วอะไรก็เสร็จเรียบร้อยมาจากหน้าเว็บไซต์แล้วค่ะมาถึงก็ใช้ คิว อาร์ code นะคะแล้วก็สแกนรับตั๋วได้เลยง่ายมากๆรถที่เราจองไว้ก็มารับแล้วนะคะทริปนี้เราใช้เป็นรถ Alphard ค่ะผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่ง baby หนึ่งนะคะนี่คุณอาทั้งสองท่านของเรานะคะผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราค่ะจริงๆถ้าบินเองนะคะแม่ก็คือบิน low cost เท่านั้นค่ะทริปนี้นะคะที่ได้บิน full service ก็อานิสงส์ของอานี่แหละค่ะนี่นะคะมี baby ต้องนั่ง car seat นะคะเสียเซนเซของเราดูไม่ค่อย joy เท่าไหร่นะคะเพราะว่าต้องนั่งแยกกับพ่อแม่ค่ะแล้วนี่คือในรถนะคะก็นี่เลยค่ะหน้าตาก็จะบึ้งตึงแบบนี้แต่สักพักน้องก็นอนนะคะของเราเต็มหลังรถเลยค่ะการเดินทางของเรานะคะมุ่งหน้าจากสนามบินนาริตะไปที่ชินจูกุค่ะวันนี้ที่พักของเรานะคะชื่อว่า Hotel Gracery ค่ะจริงๆเรามีตั๋วกันตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะคะแต่ว่าอยากพักโรงแรมนี้นะคะแล้วโรงแรมเนี้ยก็คือยังไม่ได้เปิดให้จองเลยมาเปิดให้จองประมาณเดือนกุมภาค่ะระหว่างที่รอเราก็ไม่ได้จองโรงแรมอื่นไว้เลยนะคะเพราะว่าอยากพักโรงแรมนี้มากๆเลยค่ะมาชินจูกุนะคะก็ต้องมาถ่ายรูปก็อดซิลล่าแบบนี้เรานอนที่นี่ทั้งหมดสามคืนด้วยกันนะคะมาถึงโรงแรมแล้วนะคะก็ฝากกระเป๋าแล้วก็มาปั๊มนมอันดับแรกเลยค่ะนั้นนะคะเราก็เติมพลังกันด้วยอิชิรันราเมงหรือว่าราเมงข้อสอบที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยค่ะปกติจะได้กินราเมงข้อสอบนะคะก็ต้องรอคิวนานมากๆนี่อาจจะเพราะว่าเราไปวันธรรมดาด้วยนะคะแล้วก็หลังโควิดด้วยเนาะถึงก็เลยได้ทานเลยค่ะไม่ต้องรอคิวเหมือนแต่ก่อนแล้วเสิร์ฟแล้วนะคะราเมงข้อสอบที่เราคิดถึงที่เรียกว่าราเมงข้อสอบนะคะก็อาจจะเพราะว่าตอนที่ให้เราสั่งอาหารนะคะเขาจะให้เราเขียนเลือกเส้นระดับไหนซุปเข้มข้นแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะคิดถึงรสชาตินี้มากๆมื้อแรกของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เอาเซลฟี่นิดนึงค่ะอ่าทานข้าวเสร็จนะคะก็ไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะเราก็คือละเลงด้วยไวน์เลยค่ะตอนช้อปปิ้งไม่ได้ถ่ายอะไรกันมาเลยนะคะภาพมาที่มารับลูกกับแฟนค่ะก่อนหน้านี้แฟนเรากับลูกเรานะคะเข้าห้องกันไปก่อนแล้วเนาะเรากับน้านะคะก็พากันเดินออกไปช้อปปิ้งข้างนอกค่ะมี baby นะคะก็ต้องเด็กก็ต้องพักผ่อนเป็นหลักนะคะก็ถึงเวลามื้อเย็นของเราแล้วเย้วันนี้มื้อเย็นของเราเป็นอิซากายะนะคะร้านฮอตฮิตชื่อดังเลยนะคะอิโซมารุซุยซังค่ะแม่ขอซดเบียร์ให้ชื่นใจนิดนึงนะคะจริงๆแค่จิบนะคะเพราะว่ายังปั๊มนมน้องอยู่ค่ะคานิมิโซะที่ตามหา มาแล้วนะคะใครชอบมันปูหรือคิดถึงมันปูมากินเผื่อให้แล้วนะคะมาพร้อมกับเบียร์เย็นๆชื่นใจแล้วก็ข้าวหน้าด้งค่ะเราจะสั่งเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะแล้วก็นี่เลยอันนี้ก็คือคนละอันค่ะเป็นบุญของพ่อแม่นะคะลูกนอนหลับอีกแล้วค่ะทริปนี้ถือว่าน่าจะใช้แต้มบุญหมดแล้วจริงๆเพราะว่าลูกไม่งงแงเลยคุณแม่ก็คือ happy ที่สุดเลยค่ะหลังจากทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปคิดถึงชานมไข่มุกค่ะร้านเดิมที่เราเคยกินเมื่อสามปีที่แล้วนะคะร้านนี้เขายังอยู่นะคะทุกคนก็ขอจัดสักหน่อยค่ะที่พักของเราก็คืออยู่ใจกลางย่านชินจูกุแบบนี้เลยค่ะลูกชายตื่นแล้วนะคะตอนนี้ก็คือกำลังจะกลับไปนอนอีกหนึ่งรอบแล้วค่ะทริปนี้ไม่ได้เอาลูกมาทรมานนะคะเพราะว่ามีเวลาให้เขาพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็เราเที่ยวเองไม่ได้ไปกับทัวร์นะคะส่งลูกเข้านอนแม่ก็แวะมาช้อปปิ้งที่ดองกี้แป๊บนึงค่ะ